หลายๆงานที่เขาจ้างบ่บ่เห็นมีปัญหาครับ แต่สิมีปัญหาอยู่งานนี่งานเดียวผมว่ามันมันก็แปลกครับมันสวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เป็นจังไดครับเมื่อคืนมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ โอ้ยเห็นแล้วก็บ่สบายใจบ่สบายใจทุกๆฝ่ายล่ะครับ ที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้บ่ฮู้ว่าในมุมมองของคนที่ออกมาเว้าเพิ่นเพิ่นมองในมุมใด แต่มุมที่เสียหายก็คือ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมคิดว่าในการเว้าแบบนั้นก็เฮ็ดให้เพิ่นมีมีมีเขาเรียกว่า อาจจะมีคนมองในอีกมุมหนึ่งเนาะถ้าเว้าในลักษณะแบบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็บ่ได้เห็นสัญญาเฮาก็บ่ได้เห็นบ่ได้เห็นรายละเอียดหยังต่างๆ แต่เฮาสามารถที่สิคาดเดาได้ว่ามันสิเป็นในลักษณะแบบนี้ จ้างแบบนี้ เล่นถึงตอนนี้อาจจะในผมคิดว่าหลายๆงานที่เขาจ้างบ่บ่เห็นมีปัญหาครับ แต่สิมีปัญหาอยู่งานนี่งานเดียวผมว่ามันมันก็แปลกครับ มันก็แปลกก็เห็นบอสโจโพสต์แต่เช้าๆครับเมื่อเช้านี้เพิ่นก็โพสต์ด้วยเหมือนกับอึดอัดพอสมควรเนาะแต่ก็โพสต์ก็คือเหมือนกับเป็นการระบายออกแค่นั้นนะครับก็บ่ได้โทษหยังมากมายก็เห็นใจครับ เพราะว่าเพิ่นเองก็ต้องงานหนักครับ หลายอย่างครับ ต้องทำเพลงต้องทำวงต้องบริหารวงโอ้ยหลายๆอย่าง แต่สิ่งที่ที่เว้าแบบนั้นเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นผู้นำชุมชนเนาะเว้าก็เฮ็ดให้อ่ากระแสมันตีกลับไปหาคนเว้าเอาว่าง่ายๆซะผมว่าสิบ่เว้าแล้วแหละ แต่ว่าก็อยากเว้าให้มันเป็นมุมแบบอีกมุมหนึ่งมุมกลางๆให้ให้ให้เห็นว่าสิ่งที่ที่ได้เว้าออกไปน่ะก็ลองคิดวิเคราะห์เบิ่งว่ามันสิเกิดข้อดีข้อเสียมากน้อยขนาดใดวิเคราะห์เบิ่งบ่ครับว่าก่อนที่สิเว้านั่นท่านมาเว้านี่ มันสิเกิดผลดีบ่ท่านเว้าแล้ว มันสิเกิดผลดีกับคนในชุมชนบ่ลูกบ้านเจ้าบ่หรือ หรือเกิดผลดีของก็แก่แก่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่บ่แม่นเจ้าสักแต่สิเว้าก็เว้าไป หรือสิ่งที่เจ้าเว้านั่นคือมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวหรือเปล่า มีหยังหรือเปล่ากับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะก็คือก็อยากให้บ่อยากให้มันออกออกมาในรูปแบบจังซี่เนาะในเมื่อมันเว้าออกมาแล้วเว้าออกมาแบบนี้แล้ว หลายคนก็มองไปเขาเอิ้นว่าพุ่งประเด็นไปไปคนที่เว้านั่นล่ะว่าเอ๊ะเหมาะสมบ่นอว่าแบบนี้มันถูกบ่หรือว่าแนวใดนะครับ ผมว่ามันก็ ที่เว้าแบบนี้การเว้าให้ร้ายคนอื่นหรือเว้าแนวบ่ดีให้กับคนอื่นนี่ ผมว่ามัน มันบ่เป็นผลดีทั้งสองฝ่าย บ่แม่นบ่เป็นผลดีเฉพาะฝ่ายที่ ที่ที่โดนโดนเว้าถึงเด้ มันก็ส่งผลผลบ่ดีคือกันกับคนที่เว้านั่นนั่นมันเสียทั้งสองฝ่าย บ่บ่ดีเลยครับแบบนี้บ่ดีเลยครับ จังไดก็สร้างผมคิดว่าเหตุการณ์แบบเนี่ยมันมีที่มาที่ไปแน่นอนครับผมอยากให้ไปคุยกันเบิ่งก่อนถามบอสโจบอสโจมีคำตอบให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและก็เป็นคำตอบที่ผมคิดว่า ท่านผู้นำคงสิพึงพอใจคงแม่นพึงพอใจครับคงสิเข้าใจเนาะบอกจังซี่เนาะคงสิเข้าใจแต่ว่าท่านบ่บ่ได้ไปคุยบ่ได้ไปถามเขา อันนี้คือความคิดผมเด้ถ้าถามคือสิบ่ได้ขึ้นมาเว้าแบบนั้น ถ้าถามคงสิเข้าใจ กันแบบ แบบดีเลยแหละครับผมว่า มันเป็นจังหวัดที่ มีอิหยังน่าค้นหา มีทั้งกีฬา มีทั้งวัฒนธรรมดีๆหลายๆอย่าง ศรีสะเกษแดนปราสาทขอมหอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จเขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคีเบิ่งจิล่ะครับคำขวัญเพิ่น ผมกับนับได้ว่าเป็นหนึ่งในคนจังหวัดศรีสะเกษที่กันอยู่มาเกือบยี่สิบปี นะครับ ก็ได้เห็นหลายๆอย่างข้อดีข้อเสียของจังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าข้อเสียเฮาบ่เว้าถึงดอกเฮามาเบิ่งแต่ข้อดีเฮานี่ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเชิดชูคนในหมู่บ้านเชิดชูวัตถุดิบเชิดชูโอท็อปหยังต่างๆในหมู่บ้านเฮาเนี่ย ให้มันดียิ่งขึ้นไปโดยการนำของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยการนำของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่เฮ็ดจั่งใดเอาเอาเข้ามาเชื่อมโยงกันให้ได้ มันมี เขาเอิ้นว่ามันมี คนคอยที่สนับสนุนเฮาอยู่แล้ว ถ้า สิเป็นเรื่องบ่ดีก็สร้างผมคิดว่าถ้าเฮาเว้ามันไปในเรื่องที่ดีนี่ มันสิได้ผลดีกลับมามากกว่าครับบ่แม่นไปเลือก ใช้ วิธีการแบบนั้นมีแต่เสียกับเสีย นะครับผมว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน เพิ่นก็คงสิคิด บ่ตกคือกันครับเรื่องแบบนี้ ผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนบ่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องการความสุขเท่านั้นบ่ต้องการความดราม่าบ่ต้องการความที่เห็นต่างต้องการแค่ความสุข แต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นมาแบบนี้แล้วผมผมคิดว่าหลายคนก็คงบ่สบายใจบ่ได้ว่าเครียดบ่ได้ว่าหยังดอกแต่ว่าเกิดความบ่สบายใจอยากให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเฮ็ดงานอย่างมีความสุขส่งผลมาถึงหลาน้อยเฮาเนี่ย หลาน้อยกับคนจังหวัดศรีสะเกษ ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลาน้อยเพิ่น ต้องซอยผลักดันแน่นอนถ้ามีอิหยังให้หลาน้อยซอยได้เพราะว่าซอยแน่นอน ซอยคักๆด้วยจิตใจด้วยคุณงามความดีที่เฮาเห็นมาตลอดว่าหลาน้อยนี่เป็นจังได แจกเงิน แดนเซอร์คอนวอยครูบาอาจารย์เห็นบ่ครับ โอ้ย เกินคำบรรยายครับว่าเด็กน้อยคนนี้นี่ เป็น เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างที่ที่ดีเป็นซุปเปอร์สตาร์ดาวค้างฟ้าแล้วละตอนนี้ครับดังนั้นผมว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ย โอ้ยบ่ฮู้จักสิว่าจั่งใดเนาะ ผมก็ มองอยู่ห่างๆบ่สามารถที่สิเข้าไปมีส่วนร่วมหยังได้แต่ว่าก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายละครับลองปรับความเข้าใจเบิ่งสิมีวิธีการใดที่สิออกมาเว้าให้ ให้ทุกคนเขาเข้าใจก็ก็ก็แล้วแต่เนาะผมคิดว่า มันอาจสิมีข้อผิดพลาดเนาะบ่ว่ากันร้อยพ่อพันแม่มันมีโอกาสผิดพลาดกันเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเว้าในเรื่องดีๆส่งเสริมในเรื่องดีๆโอ้ยบ้านเฮานี่มีหอมมีกระเทียมแบบดีเด้อเป็นขึ้นชื่อของประเทศไทยจังซั่นจังซี่สนับสนุนไปติล่ะครับบ้านเฮาอำเภอวังหินมีหยังดีแน่ส่งเสริมกันไป เชื่อว่าโลกโซเชียล พร้อมที่สนับสนุนครับ บ่แม่นสิค่อยสิเหยียบย่ำผมบ่แม่นนะครับถ้าเป็น FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ้าเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง โตจริงนะเน้นย้ำว่าโตจริง น่าฮัก บ่มีดอกสิมาแซะกันกระแนะกระแหนบ่มีนะครับเว้นแต่ว่าพวกที่ เอ่อบ่ได้เป็น FC ตัวจริงมาเพื่อปั่นป่วนมาเพื่อสร้างกระแสต่างๆสังเกตเบิ่งครับมื้อใดที่มีดราม่า ก็นำมาเรื่อยๆทั้งวงสาวน้อยทั้ง หลาน้อยเฮานี่แฮ่งมีดราม่าครับ หลังจากที่มีดราม่าบ่เกินสองมื้อครับ ยอดคนเบิ่ง แต่ละสนามที่แสดงผมมีความรู้สึกว่ามีแต่หลายขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นดราม่าเฮ็ดหยังบ่ได้ครับ นั่นคือ FC ตัวจริงเขาเข้าใจครับหลายคนเขาบ่ออกมาเว้าดอก เขาบอกมาเว้าดอกครับว่าผู้นั้นดีผู้นั้นบ่ดีคุณเขาโฟกัสพุ่น เขาโฟกัสหลาน้อยพุ่นเขาโฟกัสสาวน้อยเพชรบ้านแพงพุ่นว่าเป็นจังไดเขาสิมีหยังมาโชว์เขาสิ มีหยังมาเซอร์ไพรส์หยังพูนครับเขาโอ้ย เขาบ่มาเสียเวลากับพวกกัน กะโหลกกะลาพวกนี้แหล้วครับผมว่าเด้ เพราะว่ามันเสียเวลา เฮาเสพความสุขจากหลาน้อยจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮามีความสุขครับความสุขมีแค่นั้น สนับสนุนวงสนับสนุนหลาน้อยเป็นหลัก อย่างอื่นก็ถ้าบ่เหนือบาก็แรงเขาบ่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับบางเทื่อโลกส่วนตัวเรื่องส่วนตัวก็เป็นส่วนตัวแยกเอาไว้แต่เมื่อใดที่ขึ้นมาหน้าเวทีมาทำการแสดงดังนั้นเฮาก็หน้าที่เฮาก็สนับสนุนเต็มที่ บ่มีหยังครับ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ด้วยใจ หลายคนพ่อแม่ FC หลายคนบอกว่า บางคนโอนโอนมาแล้วเอาอะไรซุมื้อครับโอ้ต้องชื่นชมยินดีครับแต่ว่าในการโอนซุมื้อผมเข้าใจอยู่เพิ่นบ่ได้โอนจนเจ้าของ ทุกอย่างหรอกครับเพิ่นก็สิ ช่วยเท่าที่กำลังตัวเองช่วยได้ โอนไปเพื่อเป็นกำลังใจให้หลาน้อยหลาน้อยเองได้เงินมาก็บ่แม่นว่าสิเอาแต่เจ้าของก็ยังไปให้ผู้นั้นให้ผู้นี้อยู่ครับก็ถือว่าได้ทำบุญกับน้อง ทำบุญร่วมกันนะครับเกิดชาติหน้าใหญ่มา อาจจะได้พ้อกันอีกก็เป็นไปได้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็ขอขอบคุณนะครับในคลิปในคลิปเนี่ย มีโอกาสจะได้มาบอกกันใหม่เนาะครับขอบคุณครับ